วันนี้ ซีม่อนเลิกเรียนแล้วสิพามาเก็บเกาลักพี่น้องจ๋า ใส่ เกาลักพี่น้อง หน่วยเกาลัก พูดพี่น้อง เกาลักประเทศ netherlands แม่ซีม่อนถ่ายให้เบิ่ง
Gaan we op een kinderwagen.
ไม่ยังเกาะ
Mama, gaan we opzitten.
คุณพี่น้อง
En dat is daar gaat de kinderbal opeten.
ใส่ เอาอีหยัง โอ้สิเอารถเพิ่น เอาเร็วๆเก็บเอานี่ เอาบ่ เอาบ่
Mama, gaan we lopen?
โอ้บ่เก็บซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาเก็บอันเกาลัก เอาอยู่รถเข็นกลับบ้าน เกาลักก็บ่เก็บพี่น้อง ชีวิตประจำวันของซีม่อน กับบรรยากาศใบไม้ร่วง แม่ซีม่อนก็ลืมทายลายนอนพี่น้องเอ้ยทายลายตั้ง <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีดี เอ้ยซีม่อนซีม่อน รอเนี่ย ซีม่อน เอานี่เอานี่ เกาลัก เอานี่เกาลัก ลูกคอยย่านพี่น้องจ้าเป็นน้ำหนาม เกาลักปลามันเป็นน้ำหนามพี่น้อง แม่ซีม่อนก็บ่ทันได้เก็บมาพาดอกพี่น้องจ้า เก็บมาเล่นซื่อ แต่ว่า เกาลักเริ่มสิสุกแล้วพี่น้องใบไม้ร่วง มากลับบ้านเด้อมากลับบ้านกับซีม่อนเด้อเจ้าเด้อเลิกโรงเรียนแล้ว เฮ็ดอีหยังอะนั่น อยู่ไปทั่วซอยถึงบ้านพี่น้องเอ้ยใส่เวลาโดนซีม่อน เห็นแต่ตูด ซีม่อน ใส่มาเบิง มานี่มานี่มานี่ เบิ่งทางแน่น่ะนะ ซีม่อนซีม่อน ซีม่อน <laughs> ข่อยต้องแลตามลูกแล้วพี่น้อง <laughs> ขี้ดื้อค่ะ อันนี้หมองสาธารณะเอานั่งลง อันไหนใส่เบิ่งดูหัวคุณพี่น้อง สงสัยอันอยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียนสงสัยหมูตีหรอวะคือไผเฮ็ดอีหยัง เบิ่งพี่น้อง
Wat is blikkenbal?
เอาไปไป นั่งลงดีๆมันจะตีหัวทิ่ม
Blikkenbal.
อยู่ไสล่ะ
Wat is blikkenbal?
อันเกาลักกันนะ โอเค Mama pak voor jou zitten. ใส่เบิงไปโรงเรียนคือได้ได้มึงโอ้ไปโรงเรียนเพชรอีหยังมานั่น
Ik wou slikken meenemen.
ลูกคอยบอกให้เอาเกาลักพี่น้องยามไปเกาลักมาคืนก่อนนั่งอยู่ซื่อเด้อล่ะเกาลักที่ว่าข่อยโยนถิ่มตะกี้นี่เดี๋ยวกลับบ้านมามาหาเบิ่งเร็วๆเขาอยู่ไสล่ะ หาเบิ่งดูใส่ล่ะก็มานี่มาหน่อยพูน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 ไปเอา
Alsjeblieft.
รถจะไว้อยู่นั่นล่ะพูนแล่นเดินปักเกินพูนแล่นไปเอากอลักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กลับบ้านง่ายดอกรถเข็นกันไว้ตุงพูนเอามาอันเดียวก็พอแล้วมันจะพูนพี่น้องข่อยบ่ได้กลับบ้านง่ายดอก <laughs> เอาอันเดียวพอมาเอาเกาลักอันจนได้เอาอันเดียวเรียกอันเดียวปุ่นลวกเต็มอยู่พี่น้องยิบเอาแม่อยากได้แต่ว่าก็บ่กล้าหยิบมันเป็นน้ำหนามพี่น้องนี่ไปกลับบ้านพูนรถเข็นอยู่พูนต้องบ่ไกลพูน
Lekker.
เออไปเดินเดินเดินเอาเตะไปซะมันก็สิแทงขาเด้ทุจ้าบ๊ายบายพี่น้องเพิ่นแน่แล้วครับเออนั่นแหละเอาทุจ้าบ๊ายบายก่อน
Bye bye.
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บทำยังไงเอาทุจ้าสวยๆอีเดเลนเอาสปริงพูดพี่น้องบอกฟังเอาสปริงเอาทุจ้าสปริงแข่งซิมอนอีกก่อนทุจ้าสวยๆก่อนเอาสปริงเอาทุจ้าสวยๆแกล้งซิมอนให้เมื่อยก่อนพี่น้องเอาสปริงเอาทุจ้าสวยๆไปแท้ๆแม่แกล้งเอาทุจ้าสวยๆบอกก่อนบอกก่อนทุจ้าบอกพร้อมเร็วสงสัยเมื่อยแล้วพี่น้องจ๋าแกล้งละลายขอบคุณที่เข้ามารับชมซีมอนเด้อค่ะเด้อฝากติดตามคลิปหน้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ซีมอนในเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายสุขุสุขคน